คบไปเลย
จริงเบลล่าเป็นรุ่นน้องดำ
อุ๊ย เนี่ยจ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋าฉันจะบอกเลยนะว่าเธอเนี่ยเตรียมตัวได้แล้วนะ วันนี้บอกก่อนว่าเป็นการแฉ วงใน เอาไม่ใช่แฉกันเล่าแล้วกันเอาเป็นการเล่า
ตื่นเต้นอีกแล้ว
เป็นเรื่องราวของวงใน
วงในจริงๆแล้วก็เป็นวงในของวงการบันเทิงด้วย
และเราพูดมาหลายครั้งแล้วด้วยคู่นี้แล้วคนเริ่มรู้ด้วย
ใช่คือ ต้องพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าเริ่มมีการเริ่มเปิดตัวกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราได้หลักฐานเรื่องนี้เนี่ยมาจากเพจดังเพจหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นเพจขาประจำของเรา
ค่ะ
เพราะว่าเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยนะเหมือนไปอยู่ในแบบ ซอกกระโปรงหรือซอกประตูรถหรืออะไรเส้นผมหรือรู้ทุกเรื่อง
เจ๊มอยนี่เขาเขาทำงานยกน้ำกองถ่ายและแอบเล่าให้ฟังหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดิคืออยู่กองถ่ายป่ะไม่รู้นะแต่รู้ว่าเจ๊มอยรู้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นแวดวงไหนเรื่องเพลงเรื่องอะไรแล้วเจ๊มอยรู้ลึก แล้วเรื่องนี้นะ เพจเจ๊มอยเขาบอกว่าตอนเล่นละครด้วยกันก็ไม่ได้อินมาก
อ่า
แต่เจ๊มอยเนี่ยชอบพระเอกมาก เจ๊มอยพระเอกเนี่ย
อ่าล่าสุดเขาบอกล่าสุดอีเมลเห็นทั้งคู่ไปอยุธยาด้วยกัน
อย่าไปไม่ต้องไปฟังนะ อีแมว
มุ้งมิ้งเชียวแต่กูคิดว่าน่าจะไปเรื่องงานแหละ
วันนี้
ถ้าอ่านจากสองบรรทัดแรกนี่ฉันคิดว่าใครรู้ปะ
เออ ใคร อยุธยา
โป๊ปเบลล่า ถ้าอ่านจากสองบรรทัดแรกเนาะอ่ะต่อเธออ่านต่อเธออ่านต่อ
ชอบพระเอกมาก วันนี้นางเอกโสดแล้วเออโป๊ปเบลล่า
อ่ะเห็นไหมเชื่อยังถ้าอ่านจากสองบรรทัดแรกฉันคิดว่าเป็นโป๊ปเบลล่า
เออเออเออนางเอกโสดแล้วแต่ถ้านางเอกจะกิ๊กกับพระเอกคนนี้ก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะยินดีดีไหมนะเอ๊ะ จริงๆเรื่องนี้ทั้งกองเขารู้กันมานานแล้วนะว่าคู่นี้ไม่ใช่แค่พี่น้องแต่ชอบกันจริงจังถึงขั้นไปมาหาสู่กันที่บ้าน
อ่ะถ้าอ่านถึงบรรทัดนี้ฉันบอกเลยว่าฉันตัดโป๊ปออก เพราะโป๊ปยังไม่ได้ไปมาหาสู่กับเบลล่าที่บ้าน อ่ะบรรทัดสุดท้าย
บรรทัดสุดท้ายโอเค ถ้าเขาจะคบกัน จะทำใจ แต่ถ้าชอบฉลาดแกก็ข้ามเราไปเลย ถ้าแกชอบคนสวยแกก็ข้ามเราไปเลยอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วเจ๊มอยอ่ะอันนี้เป็นส่วนตัวของเขาแล้วแหละ
สรุปเจ๊มอยอยากได้ด้วยเหรอ
เป็นไง เจ๊มอยอยากได้เจ๊มอยนี่เป็นภรรยาเป็นเมียของทุกคน
คัน เจ๊มอยคันว่างั้น
แม้แต่เมียเมียเลสซิ่งเจ๊มอยยังเป็นเอาจริง
อ่ะ
เบื่อมาก
คราวนี้เขาก็บอกว่า
บอลอกับปอนี่ไงเบลล่ากับโป๊ป
คนคิดว่าเป็นเบลล่ากับโป๊ปเยอะ
เอ่อ
แต่เราบอกได้เลยว่าไม่ใช่
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกคนที่เม้นว่าเบลล่ากับโป๊ปนะคะเพราะว่า
ใครใครไม่โอ้ยอันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูหุยขนลุกขนลุก
ขนลุก
ขนลุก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 มีมี
บี แอล กับ ก ยู วี ทับอ อะไรอะทับอ
เฮ้ยขนลุก ขนลุกข้อความนี้เลยอ่ะ เฮ้ยเป็นลมเป็นลม
ใช่เหรอ อ๋อเป็นลม
เป็นลมจัดรายการไม่ไหวแล้วจัดรายการไม่ไหวแล้วเป็นลมโอ๊ยตายแล้ว
ฉันรู้แล้ว
ทำอะไรกันเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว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  ถ้าเป็นคู่นี้เนี่ย อ๋อเนี่ยอ๋อเหรอเนี่ย
มีสิทธิ์ คือถ้าเป็นคู่นี้ก็น่ารักเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักเลยแหละ
เพราะเขาเล่นละครด้วยกันจริงนะ
แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าได้ข่าวมาจากฝั่งทางหลายๆฝั่งอ่ะ ก็ประมาณนี้จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสคริปต์แป๊บ
ดูทำไมเธอรู้อยู่เต็มอกทำเป็นแกล้งพูดโอ๊ยเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย
เธอจำไม่ได้เหรอ
ก่อนเข้ารายการเราไม่คุยกันก่อนหรือไง
เธอ เธอจำไม่ได้เหรอวันนั้นที่ฉันพูดออกไปสิ่งที่ฉันรู้อะแล้ววันรุ่งขึ้นเธอก็ตอบว่าฉันแปดครั้งออกทีวี
เธอพูดไปเลยว่าใช่ไม่ใช
ให้ฉันพูดเหรอแน่ใจนะฉันพูดอีกแล้วนะนี่ฉันอุตส่าห์เก็บงำเก็บเงียบแล้วนะ
่ เอาอย่างนี้ถ้าเธอพูดนะเอาอย่างนี้รอบนี้เดี๋ยวฉันไปไปศาลเพื่อนเธอ
ครั้งที่แล้วอ่ะที่เธอใบ้อ่ะ
คราวที่แล้วมันไม่ได้ไงมันเป็นคู่อริฉัน
อ๋อเธอก็เลยด่าฉัน
เธออย่าไปพูดฉันขี้เกียจหาให้ให้เขาเอาชนะฉันได้
เนี่ย อ๋อแล้วเนี่ย ฉันรู้เนี่ยเอาบอกตรงรู้หมดเลยที่พูดถึงก็คือใคร ที่มีแบบอ๋อ ยู วี อะไรนั่นน่ะ ก็นั่นน่ะแหละมีพอสสีขาว
เธอจะมีคำใบ้เหรอ ฉันก็มีพอสีขาวนะ
พอเธอเป็นสีชมพูแล้ว
ถูกต้อง
เออฉัน insight เห็นไหมบอกแล้วฉันเนี่ยนะตอนนี้ตั้งแต่ฉันทำรายการนี้นะฉันดู Twitter ไอ จี Facebook ทุกอย่างฉันมีแอคปลอมด้วยแอคหลุมฉันรู้จักด้วย
จริงเหรอ
จริงฉันไปตามสืบเพจแอนนาที่มีคนตามเป็นล้านล้านเมื่อก่อนประมาณล้านนึงตอนนี้สามล้าน
ถูกต้อง
ฉันฉันดูว่าเธอเปิดบริษัทเธอ
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นล้านสอง
ตอนนี้สามล้านหนึ่ง
สามล้านสองแล้วจ้ะ
ตายขึ้นเร็วมาก
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปเปิดบริษัทแล้วบจกแอนนาเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งแล้วเธอก็ถือแอร์เมดสีม่วง
พอเชต
สวยมาก
เขาเรียกว่าพอเชต
ก็เอามาโชว์ฉันหน่อยสิ
เออเคลลี่พอเชต
นะแล้วเธอพาไปอยุธยาด้วย
เอาเรื่องใหม่เรื่องเรื่องข่าวก่อนเรื่องข่าวต่อ
เราไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วเหรอ
เรื่องข่าวต่อ
เออ
เมาอีกนิดนึงแล้วกันใบเอาใบเพิ่มใบเพิ่ม
อะไร อ่ะฟังพี่แอนนาแล้วกันทุกคน
พ่อแม่ไปสัมนางเอก ไม่เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คือ
อ่
อ่ะอ่ะ
อ่านผิด
อ่ะ
พ่อแม่ไม่ปลื้มนางเอก เพราะอะไรรู้ปะ
พูดเลย
ก็ลูกชายเพิ่งเข้าวงการเขากลัวเรตติ้งตก
อืม
เข้าใจไหมล่ะ
อันนี้เข้าใจนะ
เขาก็เลยแบบเอ้ยทำงานไปก่อนไหมลูกอย่าเพิ่งรีบโฟกัสเรื่องความรักกลัวเดี๋ยวงานมันจะเสีย
แล้วถ้าเขาคบกันจริงๆอ่ะ
ก็เป็นเรื่องหัวใจอ่ะพ่อแม่อย่าไปห้ามเลย
นี่
จริงๆถ้า
คือเชียร์ไหม
ถ้าคนเขารักกันอ่ะปล่อยเขาไปพ่อแม่คือ ลูกรักใครก็รักคนนั้นเถอะ
เออ
นะถ้าเป็นเราเราก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืม ใช่ก็จริง
แต่ครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันไง
ถ้าลูกชายพี่มาชอบจ๋า
และยิ่งถ้าเป็นนางเอกคนนี้ด้วยเขาเป็นนางเอกที่น่ารักแล้วโปรไฟล์ดีคบไปเลย
จริงเบลล่าเป็นรุ่นน้องดำ
อุ๊ย เนี่ยจ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋าฉันจะบอกเลยนะว่าเธอเนี่ยเตรียมตัวได้แล้วนะ ขับเข้าเขื่อนเอาข่าวเขื่อนต่อเร็ว จ๊ะจ๋ากลับมาเร็วๆเธอได้เป็นคนที่พูดรายการนะช่วงหลังเก็บอะไรไม่ได้เลยนะ เก็บอาการอะไรไม่ได้สักอย่าง พูดหมด แล้วมันใช่ไหมล่ะ พูดมาเดี๋ยวนี้ว่ามันใช่ไหม อ่ะจบปะต่อเขื่อนต่อเลย กลับมาไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปศาล้
รู้อะไรไม่ได รู้อะไรไม่ได้เลยจริงๆ
เดี๋ยวจะจ๋ายืนหนึ่งค่ะศาลอาญารัชดา
เผ็ดมันส์บันเทิง